ให้กว่าเอาบุญนี่เนาะ <laughs>
น้องตาบ่ได้หิวบ่ได้นั่นน้ำมันช่างใหม่ ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งให้กำลังใจ
สามัคคีกันแห้งกันคู่บ่พอกันหิวปูนก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะว้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะอ่ะเปิดภาพขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะใต้ต้นโฮมค้ามื้อนี้เนาะอยู่บ้านน้องปลาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะมาต่อจากคลิปที่ว่าสร้างเพิ่นกำลัง อ่าเทพื้นเนาะ ตอนนี้ก็สร้างดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็คืออ่าเกียมกวดเกียมทูแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะเทพื้นเฮือนน้องปลาเอ้าจังใดก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเด้อเนาะมีงบต่อเติมเข้ามาเพิ่มเติมก็คือเทพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ามามื้อนี้ก็คือ ฟ้าหลังฝนมื้อนี้เนาะฝนตกหากะเซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาแหน่เด้อเนาะโดยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปติดตามอ่ารับชมคลิปกันเลยเด้อ มานำกันกับสาวนวลเพิ่น
อ้าว โดยสบายดี
สบายดี ใช้เจ้าแล้วล่ะบ่
กำลังตัดคลิปสมุ
โอ้ป้าซะเดี๋ยวข้อยขอตัวอนุญาตเข้าไป อีกก่อนเด้อ
ไปเบิ่งสร้างบ่โดย
โดยสบายดี <laughs> โดยอ่ะ มา ฟ้าหลังฝนมื้อนี้เนาะฝนตกหากะเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าตะ โอ้ป้าตะแซวๆอยู่นี่เนาะ ฮ่าที่โธ่ หืม ดินขี้ตมแล้วบาดนี่ <laughs> อืม โห แซวๆ อืม คักแน่ลีนี่อะสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อพ่อสร้างเอ้ย <laughs> เอ้อคักแท้นี่บ่
เจ้าสวัสดี เออ
<laughs> เนาะ
ลุยเลย
เออ อา ให้กว่าเอาบุญนี่เนาะ <laughs>
ความเลยบ่
เพิ่นสิเอาแล้วมื้อนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาเธอ
มันแห่เนาะอืม แต่ว่า
โอ้ทางน้องปลาเพิ่น
แห่ว่าปั้นไว้ บ่บ่ปั้นครับแห่เลย เออ บ่ชอบยังใส่เลยก็หันเลยจังหวะ เราบ่ปั้นยาก็ใช้เขานี่เลย
อาโธ่
บ่เข้าสูงมันสิบ่พอ บ่เข้าแต่หลาย บ่ก็ บ่เข้าใจ
เฮ็ดพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแซวๆคักอีหลีอันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งมุมนั้นก่อนบัดนี้เนาะ อ้าโธ่เพิ่นหากระโปมน้ำนองขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป อ่ะ น้องปลาสบายดีปะลุงเนี่ยลูกโดย อ่า พี่สาวบลูเบอร์รี่เฮาก็ซอยสร้างคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าอ่ะทางพ่อทาเพิ่นสบายดีเด้
สร้างสู้ๆโดยเนาะ
อ
เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่เพิ่นก็สิ พักผ่อนกินข้าวเพิ่นสิเร่งให้
แหละ
อืม
แล้วได้นี่
เร่งแล้วก่อน
เออพอดีกระเทินเนาะคันถึงอันนั้นก็ได้
เพิ่นกระเทินนะเพิ่นสิให้มันแล้วเลยนี่
อ่าใครดอกหลายคนอยู่เนาะซอยกัน
นี่นี่มาในหินนี่
อืม
ไปไป โอ้ย น้ำไหล
อ๋อคักอีหลีนี่เนาะ
เออห้อยทิ้งใจเอา
อ้าว เมียวันนี้เบิดบอนยืนนะบ่เฮ้ย <laughs> โอ้โหทางนั้นกะจักเมียง
นี่นี่
สร้างสองสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคน แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออของมันลูกของมันกวาดปูนใส่ ยากแง่ลงยัง อืม
ฮึบอืม อ้าโธ่
เอาเอา
น้องปลาน้องปลา โอ้
เอาน้ำใส่น้ำ
เจ็บปูดบ่ อืม
เอาตะไคร้ไป มันเลย ตัวมาแน่ เอาลงนี่ลูก เอา
อ้าโธ่
เออ ไม่ติดไม่ทำ ไม่ติดแล้ว โอ้โห เลย โอ้ติดขัน นั่น
เยียบ
ฮึบ
นั่นเหรอ
โอ้โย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 
เอาขึ้นมันก็ได้เลย
ขอแต่สร้างได้เนาะเสียวเสียวคากะลีนี่
ขยับได้คือ
เริ่มแต่งหน้าแล้วบัดนี้เนาะ อ้าว น้องปลา ป้าหลายคู่หลายคนมาซอยเจ้าเลยนี่ มีหยังกับข้าวเที่ยงให้เพิ่นบัดนี้ล่ะ ต้มไก่บ่ ฮะ
จับใจแล้วเมื่อ
จับไก่ยังบ่ได้ ว้า
ไก่ไปจับงอค่ะ ไม่ได้กินของเขาแล้ว
<laughs> เออ อาเตอ หลายคู่หลายคนมาเฮ็ดซอยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้งบเทพื้นมาทางใดใส่ล่ะ
เทขึ้นทั้งมาบุญนั่นปลา
เออแต่ว่าทางสามนี้ยังบ่มีแม่นบ่
ยัง
อืม อ่ะเป็นจังได๋สามสาวเมื่อยบ่ ฮะ
เมื่อย มันเลื่อนเด็ก
ดังๆดังๆเอออันนี้ได้ซะ
บอ บอ
<laughs> น้องวินตาเด้
บอ
โอ้อ้ามีหยังอ่ะน่ะ
อืมเรานี่
ฮะ
เรานี่
ล้อนี่
โดย
อ่าหูย ไปเฮ็ดได้ได้อีหล่ะจังว่าให้ล้อนี่หึ
ยู่คนเดียวมัน ตีมันลงจากอันฉากนะไม่
โอ้ มันเลยกลายเป็นล้อหนีบ
โดย มันได้
ระวังเด้ออีหล่าเด้อเนาะอ่า มีหยังบาดนี่ สิพรเกี่ยวบ่บาด เอาแล้ว เอาแล้ว
ได้หอบหนึ่งก็พอแล้ว
ห่วย
ไม่มีหัว
<laughs> แม่นอยู่บ่ละบาดนี่ฮะ อืม อ้าวน้องมวยเป็นอะไรลูก
เจ็บท้องให้กินข้าว
อ่าเจ็บท้องอยากกินข้าวแล้วว่าซั่น <laughs> แท้มึงดูหาป้า ต่อ เมื่อยบ่ฮัม บ่ป้ามีแต่คนสายสู้อีหลีเนาะนี่ถามไผก็บ่มีไผเมื่อยเลยนี่ อ้าต่อ อ่ะมีหยังบาด
กระบัวหรือเป็นไง กินก่อนกัน
ใกล้สิแล้วแล้วพ่อพี่น้องเนาะ อืม อืม
เอาคุณก็ไม่ขึ้น
ได้อยู่ไม่อยู่ไปไปเลย
เอาคู่ผู้นั้นว่ะเยียบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วู้คักแน่ดีว่ะอยู่ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มเข้าการเข้างานได้บาทนี่
แล้ว
อ้าว
ไปบัดนี้เนาะ
คู่บ่พ่อกันซ้ำไปจักอันนี้
หลายคนเนาะพี่น้องมาซอยกันจะมาแล้วใกล้จะแล้วแหละ
ได้แล้วได้แล้วเนาะ ตรงหน้าตัวนี้แต่งหน้า
แต่งหน้าบ่แม่นใส่แป้งใส่ครีมเด้พี่น้องเอ้ย
แต่งหน้าอันโหตัวเนาะ
แม่นแต่งหน้าเทพื้นบ้านพื้นเฮือน
โอ้แต่งหน้าตัว
แม่นกันแต่งหน้าคนนี่ ใส่ครีมใส่สติ๊กแล้ว
โอ้ ตะ แต่งหน้าหน้าพื้น ปึ๊บ อ้า
ลงเลยบ่หัน ย่านปูนตัด บ่ย่าน เนาะย่านปูนบ่ต้องย่านปูนตัดเอาจ้ะมันจะเสียรถ เนาะ บ่ย่านเขาเปิดโบกเปิดหยังอีก
เออ บัตรใจ
เอาปูนลงไปอ้าวรถธรรมดา ตั้งปูนรุ่นนี้พี่น้อง เอาใส่ช่วงบ่ทัน บ่ทันนั่นผู้
บ่สนใจเนาะ
ตาน้ำจวดเอาจวดเอา
เออมาเอาละ
ผู้บ่พอกันเนาะน้องหน่วยครับน้องตาบ่ได้หิวบ่ได้นั่นมันทำไม ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นเนาะ
สามัคคีกันแห้งจนคู่บ่พอกันหิวปูนก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะว้าเด้อ
อืม
<laughs>
จวดเอาจวดเอาเลย
ตัวนี้มันโทษนะฮะ
ทำตาน้ำบัด
ตัดมาผิดเลย ตัวนี้โทษเลย
ข่าว
เออมันโทษ
อืม
เอาตัดมา
อื
นี่นี่เอาหินมาเลย
ม
เอาใส่โถมา เอาใส่นี่
เอ้า
เออ
เราน้องหวย
บ่เออเอาหินตัวมัน
ก็ให้สิไปหากินแล้ว
ตัวเขาปนแล้วเลย เออเออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอดเอาอดเอา
เอออดเอา
<laughs>
เออหาปูนให้น้อง
แล้วเดี๋ยวจังไหนก็ได้พักผ่อน
เออ เออโจคนเด้องามนะเออใส่มามาใส่นี่
โอ้
เอามาอีก
ป้าเอากิน
หินก็ไม่
สามัคคีกันค่ะกันเนาะป้าเธอ
เจ้าเจ้า ครับก่อน
พ่อเก้า เก้า
ก็ เดี๋ยวก่อน
ออกก่อน
อันนี้ว่าไม่คานมาหามนำมาเช้านี่ เนาะสองสาม จะค้นหาม สามคนแต่นี่บ่ทัน
อ้าวเฮ้ย
เหนื่อยเนาะได้จะหาไปสี่หาเป็นยังไง
คิดว่าสิไดิบังสไลเดอร์ให้เบิ่งนะ
เออน้องหมวยไว้กูมือไปสาม
ก่อน
ของหมูเลย ของเงินจักสอง
อ่ะ
สาม
เห็นบ้านเจ้าของขันมาตอนเทพื้นแล้วเป็นได้บาท
สามสองสี่ สามลงสี่ไล่ใส่กัน
<laughs> อ่าเป็นจะได้ล่ะ
แม่เบิ่งกับแม่
ความรู้สึกตอนนี้อย่าบอกอะไรบ้าง
มาเด็ก
ดีใจ
ใช่ไหมเออหันละ
มากๆเลย
เนาะ
เอออย่าเข้ากลางกันเออ
ดีใจแฮงเนาะ อ่าขึ้นมาขั้นตอนเทพื้นแล้วพ่อแม่
เอ้ย
น้องมีหกบัตรไก่เนาะบ่เห็นเนาะ
พี่น้องเอ้ย อ่าแต่เอาแต่ใดก็ดีใจน้ำน้องลูกปลาเพิ่นเนาะ อ่างบต่อเติมมาเรื่อยๆเลย
ยัง
คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดคักแน่อีหลีเนาะ
กระเป๋าหนึงนี่เนาะ
หน้าเริ่มเนียนได้เด้นี่
มันจะไปเลยเออเออ เอากัน เลย จุกเลย
<laughs> อ่าเด้อ
ก็มันดี ฝนตกมาแดดออก
เด้อ
มาแล้วเอ้าไก่แล้ว
อ่ะอะไร
อ้าว อ้าว
ดีเลย
เออ
บาทได้
เอาไปช็อปนี่ ไม่มาขับมานั่นบัตรกันแล้วโอ้
อ่ะต่ออีกห้องที่สองบาทนี่เนาะ
มาเลยสร้างปูนบ่ต้องย่านปูนพี่น้องแบกเลย
อ้าวมีหยังบาทนี่ ปู้นอนเฝ้าเลยเนาะ
เด้
เล่นเดินนะคน
อืม นะขั้นตอนที่สุดท้ายแล้วใกล้แล้วพอเอ้ย
เจ้าเจ้าใกล้แล้ว
อ่าใกล้จะได้รับประทานข้าวแล้ว น้องปลา เกียมต้มไก่เจ้าบัดนี้ ฮะหาเหลียวไก่ <laughs> แม่นเบิดบ่ไก่เจ้านี่กะ บ่แม่นตินี่ ไก่น้องเตี้ยว่าซั่นอื
เอาปูหูมันหัวบ่แม่เออ
ม
เพราะมันน้ำบอกนะ
เอามาเร็วมาเร็ว
พอดีเป็นเสียงน้อง
เอามา
ไปเทอันเฮือนเขา อยู่ทางเมือง โอ้ยประสานเอาใหญ่เลย
อืม
สารบ่ได้ตอกเลยกระปู
เอาไหมบ่
เออไม้อย่างละสาร
ตานแบบคัดลายคัดนี่เนาะ
เออไรคัด โอ้ยแล้วมันจะมาเว้นบาดนี่
มันบ่ยากบ่โทษบ่
โอ้ย
คือสิเด้งแท้พ่อ
เอา
ขึ้นกันบนต่ำบนสูงเลย
เออ
โอ้ยบานทุกตายว่ะมันก็บ่เร็ว อ๋อตัวตัวว่านี่ ไอ้ตัว เดี๋ยวสารมัน โดนไอ้หนู
แม่นคัดว่าลายคัด
กัน
คันสารห้างอะบ่
เออ
บ่คันสารทำนี่อะห่วย
โอ้ยสารก็บ่ไม้น้อยใครเลยบ่
ทำไมหนา
ไม่ซ้อเออไม่ซ้อเจือ ตีจะเข้าเข้าตีตัวนี้ได้ก่อนตัวปานนะ ตีตัวนี้อะไรก่อน เออตีมันเป็นตัวนี้ให้จะปาดมา
อืม
ขึ้นไปนั่งเลยไปนะ บริหารจัดการเลยไป
ว้าวตัว
มาบอกใช่
เดี๋ยวพ่อใส่นะ ตีมันเป็นตัวก่อน น้ำไหล
ฮอด
ตีสองคนนึงเนาะเอามาเลย มันจะไหล
เลย เลย เรื่องใส่จดหมายเนาะ
อืมใส่หน่อย
มีไก่บ่จ่อเข้าไปใส่จดหมายเลย
เอา
เอาตัวนี้นะน้องน้องปลาต้มนี่
ใหญ่โพด
ใหญ่
ทีเลือกกิน
อืม เป็นเฮ็ดกะคักแน่อีหลีเนาะ
มันของกินไก่เยอะนี่หน้าบ้านคนดึงให้เนาะ มันก็เรียกมัน เรียกเรียกมัน
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะหูย นอนเฝ้าบ่บาดนี่
นอนเผา
อ้า คือสิเมื่อยแฮงเนาะเบิ่งนี่ ไว้ล่ะเพลียแฮงบ่เลยนี่
บ่
เออเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
นอนบ่เขาลินนะ
ขอเดี๋ยวมาจนตกใจเนาะพังล่างอยู่เพราะว่าอ้าเด้อ น้องป่าเอาแล้วบาดนี่เฮ้ยพี่น้องเนาะ
เออไม่ขึ้น ไม่ได้ เดี๋ยวท่าน
อืม
มาจะบอก เราไปบาด
เอา
ท่านโอ้ยบนนี้เชื่อมันด้วย น้ำมากัน
เข้ามา
น้ำบ่
อืม
บ่พอละ
คน <laughs> เปลี่ยนกันเนาะ <laughs>
มา
อืม
เอามาอีกเด้อหินทางนี้เด้อ
อืม
อืม มาที่กัน หาบนเล็บๆมันก็ เอาลง พอ ขับลง
ก็ปะ
มาทำลง
อ่ะปวดหน้าบาดนี่เนาะ
เขาบอกจังไดมันลมเลย เดี๋ยวหามันก่อน ไล่คนสิหาไล่คนหาหมูมันก็ เออมา
อ่ะสามัคคีกันอีกบาทนี่พ่อพี่น้องเนาะแซวๆอีกบาทนี่
มาย้ายไปดู เออเออ
อืม โอ้
ย้ายลง เออ เออพูดน้ำ
พร้อมเพรียงกันอีหลีเนาะ
ว่า
ก่อนเที่ยวหลายไปแล้ว
<laughs> โอ้พืช
โอ้เด้อ เอามาก่อน พูดไปคนละนะ อืมเจน้อยมันไม่ใช่ รถมันเสีย เดี๋ยวคนเขาจะกวาดขึ้น
เดี๋ยวเบิ่งด้านใน อ่าตัว สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเนาะข้างในอันนี้แต่ว่ายังบ่ทันแห้งปานใด ฮึบ อือฮึ
พอบอกแม่
นะเริ่มแต่งหน้าแต่งตาบาดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าเด้อ
แต่งแต่งตัวมัน งาน มุมแม่มมันเลย
<laughs>
เรียกว่ามูลงามดีดิ
ไอ้เออแต่งมาก่อนก็จังเมื่อลูกบ่ยางแล้วยางนะ
เฮ้ยรถ
เด้รถในเฮือนน่ะดิ
เออ
เอาเจน
ไป
เอ้ยอยู่มา
นี่รถกูฮะ
ไปเลย ไปทางทางไหนเอา
เดี๋ยวนี้แค่เขา
ตีทองถึงทีเด้อ
โอ้ยอย่าแต่ติ้นถึงนะ
เออแถวถึงนี่แหละ
มันแยงแล้วมันยังบึ้มมานะรถโต้นี่
ไหลไหลลงมาพี่เลย
เออไหลลงไป
แต่งหน้าก็ถือว่ารอบที่สุดท้ายท้ายสุดบัดนี้เนาะ
แอน
อืม
นี่ก็จะมีพอดี ฮะ
โอ้ทอกผู้ถึงผู้ เออไหลกับปามออกเออ ก้อนนั้นมันไงเลย
ไปก่อยยังไงนะ
อืม
โอ้หมดเลย
อ่า
ไว้ว่าปุ่นมันก่อยแล้ว
ไว้ว่าปุ่นมันเลย
ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมก็จะสำเร็จแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินก่อนเอามากันเนาะ เออบอลนั่นแหละมั้ง เออบอลบอลให้เขาถอดเนาะ เออง่ายแล้ว
อืม อ่ะสิสำเร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนน้องปลาเนาะอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเทพื้นสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะแต่ในก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามา เบิ่งมาชมแล้วก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อที่ว่ารับชมคลิปสาวมุกดาวันน้องปลาเนาะ โดย ก็ขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮ่าตะ เอากลับป่าเด้อพ่อสร้างเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดี <laughs> กลับป่าเบิดสุขุสุคนเนาะบัดนี้ป้าเพิ่นก็สิฮอดเวลาพักเที่ยงกินข้าวแล้วเนาะพ่อ โดย อ่ะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี